อันนี้
ลูกผูค่ะ
เปิดไปเท่าไหร่ครับนี่
42
เปิดไป42เนาะ
จ้า
ลูกผู้ เป็นลูกแรกเนาะ
แม่นค่ะ
ปาดเบิ่งงัวลูกแรกครับสูงสูง บ่แม่นได้140ขึ้นอยู่ติ
แม่นค่ะ145
145บวกลบเนาะครับเนาะ
จ้าแม่น
นี่แม่ลูกแรก ปาด นี่ครับงัวลูกแรกนะครับเด้อ งัวลูกแรกสูง145บวกลบครับพี่น้อง งามๆครับผมนี่ลูกเขาครับ
แม่นลูกตัวดีเด้
เป็นลูกตัวใดครับนี่พี่
ค่ะ
เป็นลูกพ่อตัวใดครับนี่
อันบ่ได้ถามเขาเจ้ามาหา
บ่โอ้
จ้าแต่ลูกหลอดอยู่ดอก
งามๆเป็นลูก
แม่น
ตัวผู้บ่
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ลูกหลอดนะครับเนาะ เรายังอยากนอนอยู่ ยังบ่ทันได้ตื่น
กินนมของไก่อิ่ม
เบิ่งหูครับพี่น้องโอ้ยหู
ซูโม่ลูก
ยาวคักครับพี่น้อง ทับลูกหลอดแล้วครับเนี่ย
มันขาด
ปล่อยเขานอนก่อนเป็นก็คืนยังนอนบ่อิ่มปล่อยนอนก่อน เชื่องดีครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
นี่ครับผม
นลูกแรก
ท่านใดสนใจก็โทรมาหาคุณพี่ได้ครับคุณพี่เปิดราคาเท่าใดก่อนตัวนี้
42จ้ะ
42ต่อรองได้เนาะ
ค่ะ
ต่อรองได้ครับผมคุณพี่ขอเบอร์โทรหน่อยครับผม
อ๋อ096
096
318ค่ะ
318
5219
แล้วก็ยังกับพี่
5219ค่ะ
5219 ครับผมนี่ครับคุณพี่ยังครับ
จ้ะ ไอ้อยู่ไอ้พี่พิน
พี่พินครับผมอยู่
น้องหาน
ไหนกันเนาะอยู่หนองหานเนาะ
น้องหานน้องหาน จ้ะ
พี่พินอยู่หนองหานโทรมาสอบถามได้เด้อครับเด้อนี่ต่อรองได้ครับผม
สมอลุกขึ้น
ลุกขึ้นเร็วลุกขึ้นบ่
ลุกขึ้น โอ้ยบักขี้คร้านเงียดากมันแน่มันคร้าน
เอ้า
แมน
เกิดเป็นแท้
เราเคยเห็ดเนาะ
บ่ ปาด งามเกินคาดครับพี่น้องกกหางใหญ่ๆเพื่อน
แม่นค่ะ
กกหางใหญ่ๆครับพี่น้องสูงดีร้อยดี นี่ครับผม นี่ครับผมโอ้ลูกผูงามครับลูกหลอดแต่บ่รู้ว่าพ่อใดแม่ใดเด้อครับ พ่อใดเด้อ แต่ว่า
สูง 140กว่า
แม่นครับ นี่ครับผม สูงงามดีครับลูกผู แข้งขาดีครับสุดยอดครับผมท่านใดสนใจก็ฝากมาเด้อครับเด้อเบิดก่อนเด้อครับเด้อ
มากินข้าวกับ
ครับสวัสดีครับคุณพี่
ครับสวัสดีครับ
หยังเนาะครับผม
ไอ้ห้อยเอ็มครับ
ห้อยเอ็มเนาะครับเนาะ
ครับผมแมนครับ
มื้อนี้มาแบ่งหลายปานใดพี่มื้อนี้
ไอ้คู่นี่เนี่ย ห้องไว้46,500ครับ
โอ้
ลูกนี่ลูกมันเป็นไอ้ลูกของไอ้แดงไมเล่ครับ
46,500 แดงใบเล่โอ้งามแต่ว่า
ครับอยู่ในท้องหัน 31ทับไว้ผ่านรอบแรกครับ
อันนี้ท้องแล้วบัดนี้ แม่มันท้องแล้วเตีย
มันผ่านผสมไว้แล้วครับผ่านรอบแรกบ่ทันได้ตรวจเทียครับบ่ทันได้รับประกันเทีย
ผ่านรอบแรกเนาะ บ่ท่านได้รับประกันเพราะว่าผ่านรอบแรก
เมียนครับ หากระพานรอบครับบ่ทันได้ตรวจ
ท้องพ่อใดไว้พี่
ต้องไอ้เคส31ครับ
KF31 โอ้คืองามครับ
แต่ว่าตัวนี้ไอ้แดงใบเล่ใบหลอดครบครับ
เป็นได้ลูกจักโตแล้วครับนี่
ลูกตัวที่สองนะครับ
อันนี้ลูกโตที่สอง
สามอยู่ในท้องครับ
โตที่สามในท้องเนาะ
เมียนครับ
ก็แม่นทับติดโตที่สามในท้อง
ครับเมียนครับ
นี่ครับผมงามๆใหญ่ๆสูงประมาณ100เท่าใดครับพี่นี่
หนาซีประมาณ147ครับ
147เนาะปาด
ครับ ไอ้ส้นสูงมันบ่แน่นอนบ่ทันได้วัด
ให้ลูกงามเด้อครับเด้อใหญ่ๆอย่างสิ
ท่านจะบอกราคา
นี่ครับผม
46,500ครับพ่อ
ใหญ่ๆงามๆครับผม อันนี้เป็นลูกใบเล่นะครับเด้อลูกที่สองครับผมของแม่นี่ ลูกที่สองของ แม่นี่ก็พอพันธุ์เป็นทายาทของไอ้ตัวนี้เป็นทายาทของแดงใบเล่นะครับเด้อนี่ครับผมงามๆใหญ่ๆสูงๆให้ลูกงามอยู่ครับผมพานอยู่ครับผมแล้วก็ทองไอ้ KF31 นะครับผมนี่ครับผม ทอง KF31 อยู่ เรื่องดีเป็นเรื่องดีครับพี่น้องนี่ ขึ้นน้ำก็ดี
ก็ดีบ่มีติ้งหรอกครับ
ใหญ่ๆนะ ม
อาที่มีตำหนิเนี่ยอียู่
ตำหนิยังบ่พี่
หูนี่อยากอีกน้อยนึงครับบ่หลายดอก
อ๋อ ไอ้จมูกดังมันบ่
จะบูกนางก็กินไปน้อยนึง
จมูกดังก็กินไปหน่อยนึงครับพี่น้องนี่ครับผม
มีเท่านั้นแหละตำหนิ
อันนี้เปิดเท่าไหร่ก็คุณพี่
ขาทกขาดอก เปิดไว้46,500ครับ
46,500นะครับผม
ครับ ราคาห้องไว้เพื่อต่อแหละแต่ว่าบ่ทันได้รวมส่งด้วยครับ
เดี๋ยว ครับผมแต่ว่า
ก็แล้วแต่ระยะทางกันบ่ไกลก็ส่งฟรีได้ครับบ่เกิน100 โล
ครับผมนี่ครับ ทำใบไก่ส่งฟรี100 โลนะครับเด้อใหญ่ๆหนาๆทอง KF31 พร้อมครับผม นี่ครับผม
ครับราคาต่อรองได้ครับ
46,500 ต่อรองได้ครับผม 46,500ต่อรองได้ครับงามๆครับนี่ ทอง KF31 พร้อม นี่ครับผมแล้วก็ตัวต่อไปครับพี่
ตัวต่อไปนี่เป็นเมลี่นี่นะครับ
เป็นแม่เล่เนาะ
ครับเมลี่นี่เปิดไว้24,500ครับ
24,500 ครับผมแม่เล่
ครับ ลูกตัวที่สอง
แม่เล่ลูกตัวที่สอง
แต่ว่าแม่ว่าหันได้ผสมนะแต่ลูกมันน้อยลูกมันเขา
นี่ครับผมแม่พระท่านได้ผสมนะครับนะสีผอมนิดหน่อยครับเพราะว่าขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงครับผม
อาจจะได้ประมาณบางเดือนนึงนี่แหละ
นี่ครับผมเป็นลูกตัวผู้ครับลูกเขาครับ นี่ครับผม20,000เท่าไหร่ครับพี่
24,500ครับ ห้องไว้เพื่อต้อนเหรอครับ
24,500 ต่อรองได้ครับเด้อ24,500ต่อรองได้ลูกประมาณจักเดือนละพี่นี่
ประมาณเดือนนึงนี่แหละ
ประมาณเดือนหนึ่งเนาะ เป็นลูกผู้ครับผม24,500ต่อรองได้ครับผม
ครับผม
นี่ครับผมมีตัวใดอีกพี่
มีเท่านี้แหละครับได้มาซี่ตัวมื่อน่ะ
ได้มาสี่ตัวเนาะ
ครับ
นี่ครับผม นี่ครับผม
ครับฝากเบอร์โทรไว้นำบ่
ตัวใด ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามคุณพี่ได้เด้อครับเด้อคุณพี่ขอเบอร์โทรครับ
ครับ ไอ เบอร์โทรนี่092ครับ
092 9540
9540 390ครับ ครับติดต่อได้เบอร์นี้ครับผมแม่นครับ
390ในหอยเอ็มเนาะนี่ครับผม โทรมาสอบถามได้ครับ ตลอด24ชั่วโมงครับผมนี่สนใจแม่ใดพ่อใด ก็โทรมาสอบถามได้ครับนี่งามๆ ตัวนี้อย่าพลาดเด้อครับเด้อนี่ ใหญ่ๆนี่เป็นทายาทของแดงใบเล่นะครับลูกแรกครับลูกที่สองเขาครับ นี่ครับผมตัวนี้ เป็นว่าลูก ที่สองครับนี่เป็นลูกตัวที่สอง ลูกตัวที่สามอยู่ในท้องนะครับเด้อเป็นท้องกับ KF31 ครับผมท่านใดสนใจก็รีบโทรมาหาในหอยเอ็มนะครับเด้อ นี่ครับผมใหญ่ๆหนาๆนี่ครับผมขอบคุณหลายๆครับ ครับสวัสดีครับคุณพี่ยังครับ
ครับ คุณพี่มงคลครับผม
พี่มงคลเนาะครับอันนี้มาเปิดแบงจักโตครับผมอันนี้
ครับมีเอามาคมนี่แหละครับคมหนึ่งครับผม
เอามาคมนี่คมนี่คมเดียวเนาะ
ครับ
นี่ครับผมงามๆครับ ควายเท่าใดครับคุณพี่นี่งามๆแบบนี้ครับ
ห้องไว้37ครับผม
ห้องไว้37เนาะครับผม
ครับต่อได้ครับต่อได้ต่อได้
ต่อรองได้เนาะครับเนาะโอ้นี่เบิ่งแม่อย่าว่า
ครับผม
ไอ้บ่แม่นแม่มันเด้อครับเด้อ นี่ครับนี่แม่มันอีหลี นี่ลูกมันครับ อาจจะบ่มีไผเชื่อว่ามันลูกเขาครับนี่ละลูกเขาครับอีหลี นี่ครับผม งามๆครับท้ายหนาๆนี่โอ้ เบิ่งครับ มีแตะโนนน้อยเดียวเองความอ้วนหนาๆครับหาง กกหางหนาปึ๊บเลยนี่ยิ้มดำ ออกโบดบ่พี่แบบนี้
โบดครับ
ออกโบดเนาะโอ้แข่งขามาเมดเลยครับพี่น้อง อันนี้โค้มโตเนาะพี่
ครับผมครับโตมากครับผม
ทับโตมาครับผมถ้าแม่นไปทับหลอดนี่สิบ่คักกว่านี่บ่พี่เอ้ย
เอ้ยเบิดเท่านั้น
ว่ามันเมดเท่านั้นเนี่ย นี่ครับผม โอ้ยงามคักครับผมนี่แม่เขาครับ เบิ่งแม่เขาครับว่าแม่นงัวไทย หรืองัวอหยังนี่เบิ่ง โอ้ แม่เขา บ่ได้เรื่องแต่ว่าจ่ายลูกออกมาแน่นอนอีหลีครับ นี่ครับผมคุณพี่ท้องไปนี่พี่ท้องไปนี่แม่มัน
ไว้ทับโตได้2 เดือนแล้วครับผม
ทับโตได้2 เดือนแล้วบ่นี่
ครับผม
จักหน่อยก็อ้วนได้นี่ ประมาณงัวสิอ้วนประมาณ 3-4 เดือนนี่ครับคันแม่นท้อง
ครับผม
นี่ครับผมงาม แม่บ่ปานใดดอกครับแต่ว่าลูกมันนี่
ครับผม
คักอีหลีครับพี่น้อง งัวใจลูกดีๆแบบนี้นะเอาไปเลี้ยงเด้อครับเด้อนี่ครับผมเป็นตาเอาไปเลี้ยง นี่ลูกเขาครับ ไอ้ลูกผสมแม่เลยครับผม นี่ครับผมงามๆครับ คุณพี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับคุณพี่
เปิดไว้37จ้ะพี่
37เนาะ
ครับผม
ต่อรองได้ครับผม ครับผมขอเบอร์โทรแน่คุณพี่เพื่อพี่
086ครับผม
086
415ครับ
415
4053ครับผม
4053ในหอยหยังเนาะ
ในหอยมงคลครับผม
ในหอยมงคลนะครับผมท่านใดสนใจก็รีบโทรมาเด้อครับงามๆเดี๋ยวว่าผมบ่บอกเด้อครับเด้อนี่งามๆหนาๆนี่ครับผมเลี้ยงไปปีนึงก็สิได้ กำไรแล้วล่ะครับ นี่ครับผม จะพอลูกก็เกือบ30,000แล้วครับพี่น้องเลี้ยงไว้จักปีนึง แม่ก็สิออกแล้วครับผม แม่ก็ได้ท้อง2 เดือนแล้วครับผม นี่ครับผมคันแม่นผมมี งบประมาณนี่บ่ฮอดลูกค้าเด้ครับนี่ ผมเอาไปก่อนเลยเด้ครับแม่นี่ชุดนี้ งามๆหนาๆครับผม นี่แม่เขาครับบ่ปานใดครับ แต่ว่าลูกเขานี่สุดยอด <laughs> นี่ครับผม นี่ลูกเขาสุดยอดเลยครับ นี่ครับ ขอบคุณครับ ครับมื้อนี้ก็มาชมบรรยากาศ ควายเนาะครับเนาะ การซื้อขายควายครับมื้อนี้ มาชม การซื้อขายควายครับมื้อนี้ ก็คึกคักอยู่ครับมื้อนี้ นี่ครับ ควายก็หลายอยู่ครับมื้อนี้ ควายก็หลายครับมื้อนี้ มาชมมาเบิ่งเอาเด้อครับเด้ออยู่ตลาดนัดบ้านเทื่อมนะครับเด้อ อันใด ใจก็มาเบิ่งได้ครับอยู่ตลาดนัดบ้านเทื่อมครับผม ควายก็หลายครับพี่น้อง นี่ครับ ควายหลายครับมื้อนี้ ท่านใดก็มาชมมาแวะมาซื้อเลือกซื้อได้เด้อครับเด้อ มีแต่แม่งามๆครับนางน้อยก็หลาย นี่ครับผม สนใจก็มาเบิ่งว่าแย่งได้ครับ มีแต่โตงามๆครับผม บรรยากาศซื้อขายคึกคักครับ ลูกค้าก็หลาย นี่ครับผม
ไปดี
แม่สวัสดีครับ
เออว่าดีลูกหลาน
มื้อนี้เอาตัวใดมาเนี่ยแม่มื้อนี้
เอาคนสวย
ใส่แม่คนสวยตัวใดแม่
มา
มีคนสวยแม่นบ่มื้อนี้ โอ้มีคนสวยมาพร้อม ไปเบิ่งคนสวย กับคุณแม่ครับ
เออแม่นุ่งนะลูกเด้อคนสวยลูกหล่ะ
โอ้ ตัวนี้คืองามแท้ละแม่
แม่กวางท้องลูกหล่ะแม่กวางทองน้องแก้ว
ชื่อว่าแม่หยังครับนี่
แม่กวางท้องลูก
แม่กวางทองปาดแม่มันคืองามแต่ละตัวนี้
น้องแก้ว
นี่ครับผมอันนี้แม่ลูกบ่
ท้องนะลูก เด้อ
ปาด มันคือหมูแต่ละแม่ มันคือหมูแต่ละแม่เป็นลูกพ่อใดแม่ใดครับนี่
นี่ของเบิ่มเด้อลูกเด้อลูกสาวของเบิ่มในท้องของ
อันนี้ลูกเบิ้มบ่ ปาด
ลุงเจริญเด้อล่ะเด้อ FC เอ้ย
แม่อันนี้เป็นลูกเบิ้มบ่นี่
ฮอด FC ทุกผู้ทุกคนเหรอ
อันนี้ลูกเบิ้มบ่นี่
เออลูกเบิ่มลูกล่ะ
ปาดลูกเบิ้มพันล้านเด้อครับเด้อ หนาหนาตันตันครับพี่น้องโอ้ แม่มันทับไปยังแม่
ครับลูกหลานได้6 เดือนแล้วลูกเด้อ
มันทับพ่อใดแม่
ของลุงเจริญลูกลุงเจริญเด้อลูกเด้อของปลาแอดบันดอนย่างเด้อล่ะเด้อ
มัน โอ้ ทับลุงเจริญ
ทับโตลูกทับโตเด้อลูกเด้อทับ
ทับโตของลุงเจริญบ่แม่
เออแม่แกไปทับเองลูกนะ
ปาดแม่ไปทับเองเลยบ่
เออ
ปาดคักแต่ว่า อันนี้เป็นไปทับแล้วครับผมทับไอ้ พอพันลุงเจริญทับโตแม่เราแกไปทับเองโค้มโตนะครับเด้อ นี่ครับ อันนี้เป็นลูกเก่าเจริญไอ้ลูกเบิ้มพันล้านครับผม อันนี้เป็นลูกเบิ้ม งามๆครับนี่ เป็นลูกเบิ้มครับผมแม่เปิดราคาเท่าไหร่แม่ตัวนี้
อยากได้15ลูกละ150,000เด้อลูกเด้อ
150,000
เออคุยกันได้กับแม่นุ่ง
คุยกันได้เด้อครับเด้อ150,000คุยกันได้ครับ
คุยกันได้กับแม่นุ่ง
ควายงาม ของแม่นงแม่นงนะครับเนาะ
แม่นุ่ง
แม่นงควายงามแม่นงนะครับมื้อนี้คุณแม่จัดควายงามมา แม่นงขอ150,000 บาทครับผมต่อรองได้ครับผมคุณแม่
ลูกสาวได้8
เดี๋ยว
เดือนกว่าแล้วลูกเด้อ
ลูกสาวได้8 เดือนกว่าป่ะแม่
8 เดือนกว่า
8 เดือนกว่าแล้วเนาะลูกสาวเขาเนาะ
ลูกสาว
150,000 บาทคุณแม่ขอเบอร์โทรเนี่ยครับผม
093
093
0545323เบอร์นี้เด้อลูกเด้อ
ครับคุณแม่นงนะครับเนาะ
เออโทรมาหาแม่นุ่งได้ลูกละ
นี่ครับโทรมาหาแม่นงได้ผู้ใดอยากได้กล้วยงาม
คุยกันได้ ส่งฟรีเด้อลูกเด้อส่งฟรีเด้อล่ะเด้อ FC เอ้ย
ส่งฟรีเลยบ่แม่
ส่งฟรีลูก้
โอ สุดยอดครับ
ส่งฟรีทั่วไทยลูก400 กว่ากิโลส่ง
คุณแม่นง ส่งฟรีทั่วไทยเวียดนามก็ส่งมันบ่แม่
บ่งฟรีก็สิถามไปเออเวียดนามก็ส่งลูกถามเฮ็ดใบผ่าน
เวียดนามก็ส่งโอ้ฝากถึงเวียดนามนะครับเด้อเขามาเบิ่งแล้วอย่าพลาดกล้วยงามนะครับนี่คุณแม่ส่งฮอดเวียดนามนะครับนี่ ครับผม นี่ครับลูกเขาเป็นลูกเบิ่มครับผมนี่ตัวนี้ครับอายุ8 เดือนอ้วนๆหนาๆแต่ว่าแม่เขานี่ทับแล้วครับผมทับไอ้พ่อลุงเจริญนะครับนี่ ทับโตครับผม นี่ครับผมคุณแม่นงนะครับเด้ออย่าลืมโทรมาหาคุณแม่นงนะครับผม นี่ครับ150,000 บาท ผู้ใดสนใจควายงามโทรมาหาคุณแม่นงได้ครับผม นี่ครับผมขอบคุณคุณแม่นงหลายๆครับขอบคุณครับมันหมานเด้อแม่เด้อ
อยู่อำเภอวารินติ ควายตัวนี้เท่าไรติ